ครับสวัสดีครับพบกันอีกทีนะครับเจอกันที่ช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับก็จะมีรถสวยๆเข้ามานะครับเป็นรถบ้านนะครับที่ใช้แบบใช้ดีใช้ประหยัดใช้คุ้มนะครับก็เป็นรถ ที่ ถึกทนแล้วกันนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรถ Toyota นะครับ อัลติส 1.6 นะครับตัวนี้มาอีกแล้วนะครับตามคำเรียกร้องของ FC นะครับที่สอบถามมันเข้ามาเยอะพลาดเมื่อคันที่แล้วไปนะครับเรามีคันนี้เข้ามาให้ชมกันอีกทีนะครับคันนี้นะครับไม่แพ้คันที่แล้วนะครับบอกเลยว่าสวยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองชมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะรถคันนี้นะครับผมโอเคครับ นี่นะครับ เราดูภายนอกก่อนนะครับรถสภาพนะบอกเลย สวยนะครับให้ชมกันก่อนนะครับ โดยรอบคันนะตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ลูกค้านะครับที่หารถใช้งานอยู่บอกเลยคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ เป็นรถรุ่นดิสเบรก4ล้อละ ตัวนี้สีภายนอกนะครับตีไปเลย 90% นะครับมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับตามสภาพรถมือ2โดยรวมสียังฉ่ำยังเงาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับแม็กสวยๆเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เราให้ชมกันเลยรอบคันเลยนะครับ ใครที่หารถใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ซื้อใช้เลยครับรถคันนี้ราคาหลักหมื่นนะ บอกเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถสภาพโดยรวมสวยมาก นะครับเดิมๆรถบ้านนะครับผมไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับรถคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับรถวิ่งน้อยนะครับ รถ3มือนะครับในเล่มเดิมครบทุกอย่างนะครับไม่เคยเปลี่ยนเล่มนะครับไม่เคยเปลี่ยนมือนะครับเล่มยังเล่มเดิมทุกอย่างตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผม ตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน สภาพโดยรวมสวยๆเลยโอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปชมภายในกันนะครับผม นี่นะครับ ภายในนะครับสวยๆเลยนะครับ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ โดยรวมสวยมากนะครับเบาะเบอะนี่นะครับยังสวยเลยนะครับผมไม่มีขาดไม่มีอะไรนะครับเบาะเดิมๆเลยนะครับกำมะหยี่ฟูๆสวยๆเลยนะครับ นุ่มๆเลยนะครับ คอนโซลนะครับไม่มีแตกหักนะครับตัวนี้นะคอนโซล ใหม่ๆเลยนะครับ พรมนะครับเป็นพรม ตรงรุ่นนะตัวนี้เต็มตัวนะครับเต็มคันนะตัวนี้นะครับใหม่ๆเลยนะครับ เบิกให้ใหม่ใส่ให้ใหม่หมดทุกชิ้นนะครับผมตัวนี้นะพรม นะครับพวงมาลัยสวยๆเลยนะครับผมเกียร์คอนโซลสวยๆเลยนะครับวิทยุเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ฟิล์มนะครับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับฟิล์มนะฟิล์มใหม่รอบคันเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมใหม่ๆเลยนะครับใสแจ๋วนะครับผมตัวนี้ นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่พรมนะครับสวยๆเลยนะครับคงเกียร์นะครับพักเท้าพักแขนนะครับอยู่ครบหมดนะครับเบาะ นะครับสภาพสมบูรณ์มากนะครับผม รถคันนี้บอกเลยนะครับ ใครหาใช้อยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับ บอกเลยการันตีเลยครับว่าขับดีประหยัดแน่นอนครับผมสภาพโดยรวมสวยมากๆเลยนะครับนี่ครับให้ดูกันภายนอกนะครับ ตะคงตะเข็บอะไรอยู่เดิมนะครับนี่ เดิมหมดนะครับนี่ตะคงตะเข็บนะครับเดิมหมดทุกอย่าง นะครับผมคอนโซลสวยๆเลยนะครับเดิมๆจากป้ายแดงไงอย่างนั้นเลยนะครับผม ผ่านมา20 ปีแล้วบอกเลยสภาพนี้บอกว่าถือว่าสวยมากนะครับผมรถนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมดูภายนอกนะครับข้างหลังกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ นี่ครับ ข้างหลัง สวยๆเลยนะครับผม เบาะแน่นๆฟูๆนะครับผมตัวนี้นะ เบาะอาจจะมีแสงมีดำอะไรนิดหน่อยนะครับเป็นมุมแสงนะครับผมไม่ใช่เปื้อนนะครับผมเบาะจริงสวยเลยนะครับผม ตัวนี้ นี่ครับข้างลงข้างหลัง สภาพสวยๆเลยนะครับผมนี่ แผงประตูสวยกิ๊บนะครับ พรมนะครับสวยมากนะครับนี่ ผมเราใส่ให้ใหม่ตรงรุ่นนะครับ นี่นะครับถ่ายด้านหน้าไปเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม สภาพนี้ หาใช้งานอยู่อย่าคิดนานครับเดี๋ยวจะเสียใจนะครับผมจะเสียดายนะคันนี้นะนานๆมาทีนะครับรถบ้านๆสวยๆเลย นะครับ อยากให้ลูกค้าเอาไปใช้กันนะครับผมรถดีๆแบบนี้นะครับเอาไปใช้กันในครอบครัวนะครับ รถประหยัดมากนะครับผมบอกเลยนะครับอัตราการสิ้นเปลืองไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ บอกเลยครับคันนี้ ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับลองเอาไปดูกันนะครับผม โอเคครับภายนภาย ด้านบนด้านบนสวยหมดนะครับนี่ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถหลักหมื่นนะครับ โอเคครับไปดูด้านท้ายนะครับนี่นะครับท้ายนะครับมาดูด้านท้ายกันเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับนี่ ท้ายเดิมๆนะครับเดิมๆหมดเลย นะครับสวยๆเลยนะครับ บอกเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับจัดการให้ ลงรีวิวให้ด่วนเลยนะครับเพราะ FC ถามมาเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวลูกค้าจะรอนานนะครับก็จัดลงให้ก่อนเลยนี่นะครับ นี่นะครับดูครับ ด้านในนะครับ บอกเลยนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับนี่หัวใจหลักนะครับรถของ Toyota อัลติส ดูข้างหลังท้ายก่อนเลยครับติดแก๊สไม่ติดแก๊สเจาะไม่เจาะดูตรงนี้เลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับยางอะไหล่ไม่เคยถอดนะครับดูนี่ครับ เดิมๆแม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับนี่ ทุกอย่างอาร์คเอิร์กอยู่ครบหมดนะครับรอยเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หลังท้ายกว้างๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ บอกเลยคุ้มๆนะครับผม นี่นะครับห้องเครื่องนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่ สวยๆเลยนะครับผม ให้ชมกันก่อนนะครับคานหน้าเดิมๆนะ ตัวนี้นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับไม่ผิดหวังนะครับ รถไม่มีเยิ้มนะครับคราบน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับผม ไม่มีซึมไม่มีอะไรนะเจ้าของดูแลดีนะครับ ห้องเครื่องนี้เราไม่ได้ล้างนะครับเดิมๆมาเลยนะครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะครับเจ้าของก็ค่อนข้างดูแลดีนิดนึงนะครับ ไม่เคยล้างไม่เคยอะไรไม่เคยฉีดนะครับเพราะว่าระบบการฉีดน้ำห้องเครื่องก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงนะครับล้างไม่ดีอาจจะมีปัญหาได้ภายหลังนะครับตัวนี้ก็เดิมๆไปสวยเลยนะครับนี่ รถ ถือว่าสวยมากๆนะครับผมตัวนี้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยแก๊สนะครับดูได้เลยครับ เครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเจาะแก๊สนะครับ สภาพนี้บอกเลยคุ้มแน่นอนตัวนี้นะครับมี ABS นะครับตัวนี้นะครับ ระบบ ABS นะตัวนี้ครับคานเดิมๆสติกเกอร์เพจยังอยู่ครบนะตัวนี้นะครับอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับมอกอยู่ครบป้ายเพจอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม โดยรวมสวยมากๆนะครับนี่ครับ ให้ชมกันก่อนเลยครับว่ารถ ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาเช็คระบบ เกียร์กันก่อนเลยนะครับนี่เกียร์นะครับเดี๋ยวผมเช็คเกียร์ก่อนนะครับไม่ เดินหน้าถอยหลังนะครับนี่ถอยหลังนะครับนี่รถเคลื่อนตัวแล้วนะครับไม่มีการรอร้อนนะครับ เดินหน้านะครับนี่ครับไม่มีการรอร้อนรอรอบนะครับไปได้เลยนะครับรถเกียร์สมบูรณ์มากนะครับผม ตัวนี้นะครับ กระจกนะครับนี่ซ้ายขวานะครับนี่ขึ้นลงปกติเลยนี่ครับ นี่นะครับ ครบนะครับนี่4บานเลยนี่ปุ้ยดูฝั่งนี้นะครับนี่ดูนะครับนี่ข้างหลังขึ้นลงครบ4บานเลยนะตัวนี้ กระจกสวยๆเลยขึ้นปกติเลยนะครับ กระจกข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับนี่พับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ไฟนะครับติดหมดนะครับ กระจกพับไฟฟ้านี่ครับ พับปกตินะนี่ครับกระจกสมบูรณ์มากนะครับพับซ้ายขวาเลยนะครับตัวนี้ ปรับซ้ายขวาสมบูรณ์หมดทุกอย่างใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างวิทยุนะครับนี่ เสียงดังเพลงฟังเพลงเพราะมากแน่นอนครับติดทุกอย่าง นะครับไม่ผิดหวังแต่ครบทุกอย่างนะครับไฟลงไฟเลี้ยวติดหมดนะครับนี่ซ้ายขวาหน้าหลังไฟระบบไฟเบรกครบทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเสียหายโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันดูว่าขับรถจะเป็นยังไงนะครับอัตราเร่งนี่เราใส่เกียร์ก่อนนะครับนี่ครับไปเลยนะครับนี่ เหยียบไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับรถคันนี้ช่วงลงช่วงล่างดีนะครับ นี่ครับขับเลยตกลงตกหลุมไม่มีดังนะครับไม่มีปัญหาให้กวนใจแน่นอนครับผม ขับนุ่มนะครับอัตราเร่งดีนะครับนี่เลยครับ เดี๋ยวเราเทโค้งนะครับสาดโค้งไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะดังไม่ดัง นี่ครับ ไปเลยครับไม่ต้องกลัวนี่ครับ เข็มมงเข็มไมล์ขึ้นหมดนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งแค่ 190,000 โลนะครับไมล์แท้แน่นอนตรงรุ่นตรงนะครับบอกเลยว่าตรงแท้แน่นอนนะครับสามารถเช็คได้เลยนะครับผม นี่ รถขับดีมากนะครับโอเคครับ โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวเราวิ่งเลยนะครับทางยาวๆให้เห็นกันเลยนะครับว่ารถเป็นยังไงนะครับลองขับลองอะไรให้ดูกันเลยนะครับผม ซื้อรถกับเรารถต้องขับได้นะครับผม รถทุกคันที่ซื้อไปต้องขับใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ซื้อไปซ่อมนะครับบอกเลยนะครับต้องซื้อใช้งานจริงๆนะครับ นี่ครับไปเลยครับ นี่ครับอัตราเร่งดีนะครับ smooth นุ่มนะครับเกียร์เกอร์เปลี่ยนดีปกติทุกอย่างนะครับนี่ครับ ใช้งานแบบสบายๆเลยนะครับประหยัดแอร์นี่เย็นเจี๊ยบนะครับนี่แอร์หนาวเลยนะครับบอกตรงแอร์หนาวเลย แดดเปรี้ยงๆนี่สู้แดดดีครับฟิล์มก็เปลี่ยนให้ใหม่และอะไรครบทุกอย่างและช่วงลงช่วงล่างดีไม่มีอะไร perfect มากไปกว่านี้แล้วครับผมบอกเลยนะครับ แค่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถคันนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจจริงไม่สามารถมาดูรถได้ผมส่งให้ฟรีนะครับถ้าจบราคา 99,000 นะครับราคานี้นะครับ บอกลูกค้าไว้ก่อนนะครับ อย่าต่อเลยครับเพราะว่ารถทุกคันเราคัดมาให้นะครับเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้แล้วจริงๆครับ ลูกค้าซื้อไปอ่ะไม่ต้องใช้ไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ มันจะคุ้มกว่าไหมครับที่ซื้อรถสภาพพร้อมจบกว่านะครับเอาไปใช้เพิ่มเงินอีกนิดเดียวนะครับอาจจะแพงกว่าที่อื่น นิดๆหน่อยๆหรืออาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองนะครับว่าสภาพโดยรวมคุ้มไม่คุ้มนะครับแต่ผมบอกเลยการันตีว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับผมยังไม่มีเจ้าของรีบมาเอาเลยครับผมขอบคุณครับ ครับ ก็ ที่ลูกค้า FC นะครับได้ชมรีวิวรถไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถ Altis 1.6 ตัว E นะครับผมรถปี 2003 นะครับรถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำไม่เคยติดแก๊สรถวิ่งแค่ 190,000 โลเท่านั้นนะครับไมล์แท้ตรงรุ่นนะครับเจ้าของนะครับ3มือนะครับในเล่มเดิมครบนะครับไม่เคยเปลี่ยนเล่มนะครับไม่เคยสูญหายนะครับเล่มเดิมทุกอย่างนะครับตัวนี้ บอกเลยนะครับรถคันนี้สีสวยนะครับ 90% ขึ้นแน่นอนครับเงาฉ่ำสีเดิมโรงงานนะครับผมภายในเบาะสีครีมสวยๆเลยไม่มีขาดนะครับคอนโซลไม่มีแตกหักนะครับผมตัวนี้นะช่วงลงช่วงล่างนะครับนุ่มแน่นนะครับบอกเลยไม่มีดังขุกขักเวลาเลี้ยวไม่มีให้กวนใจแน่นอนครับตัวนี้เป็นระบบดิสเบรก4ล้อนะครับผม การเดินทางนะครับบอกเลยว่าคันนี้ประหยัดสุดๆนะครับ ประหยัดมากนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ที่สุดอีกคันหนึ่งนะครับผมยังไงนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับเราขายนะครับแค่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถคันนี้ราคาหลักหมื่นไม่ถึงแสนนะครับ ถ้าที่อื่นอาจจะแสนกว่าแต่เราไม่ขายครับ เราเน้นว่าราคาถูกให้ลูกค้าไปใช้กันนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ 0800733492 มาดูรถได้ที่สมุทรปราการเทพารักษ์นะครับผม รถบ้านแท้แน่นอนครับ 100%นะครับ หรือใครไม่สะดวกมาดูรถนะครับ ให้เราบริการจัดส่งทั่วประเทศก็ได้นะครับผมรอรับรถที่หน้าบ้านเลยก็ได้นะครับ เรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านทั่วประเทศนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับอัลติสรถบ้านแท้แน่นอนครับไม่ใช่แท็กซี่นะครับย้ำนะครับไม่เคยเป็นแท็กซี่นะรถบ้านนะครับ แท้เลยครับผมถ้าเกิดกรณีลูกค้าซื้อไปตรวจเจอว่าเป็นรถแท็กซี่นะยินดีคืนเงินให้ครับรถคันนี้ยกให้ฟรีเลยครับไม่เอาคืนนะครับการันตีให้เลยครับผมโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ 0800733492 ครับ รีบเอาใช้นะครับรถสวยอย่างนี้ไม่น่าพลาดนะครับฝากไว้ด้วยครับช่องตี้ติ๊กรถมือ2ขอบคุณครับสวัสดีครับ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대.